เอามันมาอยู่ที่ซุ้มแม่ครัวนะครับ วันนี้เตรียมทำกับข้าว เลี้ยงแขกผู้มีเกียรติครับมาร่วมงานลอยกระทงตำบลทุ่งเสลี่ยมนะครับ
แย่ทุ่งเหลี่ยม
ลอยกระทงตำบลทุ่งเสลี่ยมครับแม่ครัว เริ่มลงมือแล้วนะครับผม เอาแม่ครัวเริ่มลงมือแล้วครับ ตำบลทุ่งเสลี่ยมครับโรงเรียนอนุบาลทุ่งเสลี่ยม นั่น
ของหมูเป็ด
โอ้หมู่แปดครับนี่ของหมู่แปด
เป็ดผู้ใหญ่มิ่งไงเรายอมมาเป็นละมังละ
อ๋อนี่ของหมู่แปด
อันนี้ของหมูลึง
อันนี้ของหมู่หนึ่ง
เจ้า
เอาละครับเอาละครับแม่ครัวใหญ่เราเอาละครับตอนนี้ เริ่มลงไม้ลงมือแล้วครับผม เอาละครับเอาละครับตอนนี้เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อม
ใช่ปะใช่
ลำนักใส่นักลำน้อยใส่น้อยเอา
หมดเลย
เอาแล้วเอาแล้วแม่ครัวใหญ่เรา เริ่มเตรียมความพร้อมแล้วต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมา อ่าลาบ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 ลำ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  อ่าแซ่บอีหลีครับพี่น้องมาครับมากินน้ำกันครับผม งานลอยกระทงโรงเรียนเทศบาลเหมืองนา ตำบลทุ่งเสลี่ยม ลาบหอมคัก
เห็นไหม
เอา
หลอมไหม หลอมเนาะ
เอ
แก้ว้
ยแซ่บแซ่บ
แก้วมาจิ้มเนื้อมึงไม่เผ็ดไปยังเปลี่ยนหลอม
เออเอา ได้ยังได้ยังได้ยัง
อยู่ใจเย็น หลอมละ ส้มไม่อย่างเอาแล้วปะ
เออ เออเอาบะลำก็เอาผงนัวใส่แหมนักนัก
ลำนักใจนัก
เอาผงนัวใส่นักนักลำเลย
ลำให้ลำเลย ดนตรีขึ้นไปตั้งเลย
อืมเอาลำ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 มาครับพี่น้องเลย ลาบหมูสุกลาบหมูสุก
กินแล้วหูไม่ดับ
อันนั้น อืมกินแล้วหูไม่ดับ สนับสนุนจาก หมู่ใหญ่เนี่ย
แม่บ้านเมียงนา
แม่บ้านเหมืองนา
ชุมชนสอง
สุมชนสองเอาแล้วครับเอาปาดกระมังยักษ์กระมังช้างครับวันนี้เลี้ยงคนทั้งอำเภอ
ปี
เอาเลี้ยงคนทั้งอำเภอครับผมเอาตีโทหมักโม่หมักแตงเอา เอาแขกผู้มีเกียรติจะได้กินลาบหมูสุกแล้วไม่ต้องกลัวหูดับ เอาลำนักใส่นักลำน้อยใส่น้อยปาด
อ้าวลำนักใส่นักลำน้อยใส่น้อย
ลาบกระมังช้างครับวันนี้เลี้ยงทั้งอำเภอครับ เลี้ยงทั้งอำเภอจริงๆครับวันนี้ เอาชิมยังได้ที่ยัง
ไปแล้วอร่อย
มีแต่แขกผู้มีเกียรติมานะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค
อ้าวกินได้แน่
เอาด้านนี้สนับสนุนจากหมู่
หมู่หนึ่งค่ะหมู่หนึ่งบ้านเหมืองนา
หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งบ้านเหมืองนาครับแกงฟัก
วันนี้
ใส่
ต้มจืดฟักค่ะ
ต้มจืดฟัก
ค่ะ อร่อย
อร่อยอร่อยครับต้มจืดฟัก อืม
เข้าอยู่นี่ค่ะ
ต้มจืดฟักเอาแล้วครับตอนนี้มาก่อนได้แต่หมูก่อนเอา
แม่ที่หลังเหลือแต่ฟัก
<laughs> เอากระทงสวยมาก บรรยากาศครับเปิดงานลอยกระทงแล้วครับผม อยู่ที่โรงเรียน เทศบาลเหมืองนาครับผมตำบลทุ่งเสลี่ยมครับผม ตอนนี้รอเปิดเปิดเปิดพิธีนะครับ รอรอเปิดพิธีนะครับงานลอยกระทงนะครับ ตำบลทุ่งเสลี่ยมนะครับ เดี๋ยวพามาชมกระทงครับ แต่ละหมู่นะครับพรม ชมกับความสวยงามของกระทงนะครับ แต่ละหมู่นะครับ ความสวยงามครับของกระทงแต่ละหมู่นะครับ งานลอยกระทงนะครับ วัดเหมืองนา เออ เอาคนเฒ่ามาปวดขาละ
กระทงน้อยธูปปักเปลวเทียนส่อง และลิ้วล่องลอยเลาะลำน้ำไหล บรรทุกความโศกเศร้าของเราไป สู่แดนไกลไหว้รอยบาทพระศาสดา
เปิดงานลอยกระทงครับ
ขอให้ความทุกโศกโรคภัยสิ้น สุขโบยบินมาใหม่ได้หรรษา
โรงเรียนเทศบาลเหมืองนาครับผม
ให้ความรักที่เหินห่างร้างโรยลา กลับคืนมาสุขสันต์วันลอยกระทง
เรียนท่านดาบตำรวจสมบูรณ์ฟั่นสกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม และท่านนายกพานุวิทย์จองป้อ นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งเสลี่ยม ประธานในพิธี คณะท่านผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม และเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยม ท่านผู้นำชุมชนทุกท่าน ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
ทำพิธีครับเปิดงานครับประเพณีลอยกระทง
ดิฉันนางสุวิมลดงพกิจ ครูโรงเรียนอนุบาลทุ่งเสลี่ยมบ้านเหมืองนาค่ะ
และดิฉันนางอัญชลีอุสาหการนนท์ครูโรงเรียนอนุบาลทุ่งเสลี่ยมบ้านเหมืองนา รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ในค่ำคืนนี้ค่ะ
ค่ะโดยในปีนี้นะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมนะคะและเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยมนะคะพร้อมด้วยผู้นำชุมชนนะคะชาวบ้านนะคะรวมไปถึงคณะครูของเราก็ได้ร่วมใจในการจัดงานในวันนี้ขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการสืบสานประเพณี เป็นการสืบสานประเพณีให้คงอยู่คู่กับชุมชนของเราต่อไปนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมีการแสดงของนักเรียนนะคะรวมไปถึงการแสดงของกลุ่มแม่บ้านแล้วก็การประกวดหนูน้อยนพมาศและการมอบรางวัลให้กับชุมชนที่ชนะเลิศในการประกวดกระทงค่ะ
เปิดงานลอยกระทงนะครับ ตำบลทุ่งเสลี่ยม เทศบาลทุ่งเสลี่ยม งานลอยกระทงนะครับ โรงเรียนเทศบาล เหมืองนา เปิดงาน
ขณะนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว
ลอยกระทงนะครับ
ขออนุญาตเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิด งานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
เปิดงานลอยกระทงนะครับ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านดาบตำรวจสมบูรณ์ฟั่นสกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมและท่านนายกพานุวิทย์จองป้อนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งเสลี่ยมประธานในพิธี ได้รับคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามลำดับและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่มิ่งขวัญธาริยะอินทร์ประธานคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงประจำปีการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะเรียนท่าน นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งเสลี่ยมและท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยม ในนามของคณะกรรมการจัดงาน และชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยม ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีลอยกระทงบ้านเหมืองนาหมู่ที่แปดและโรงเรียนอนุบาลทุ่งเสลี่ยม บ้านเหมืองนาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ซึ่งในทุกๆปีชาวบ้านเหมืองนาหมู่ที่แปดและทุกชุมชนในตำบลทุ่งเสลี่ยมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยจะได้จัดงานประเพณีลอยกระทงบ้านเหมืองนา ซึ่งในช่วงเดือน สิบสอง ประมาณเดือนพฤศจิกายนของทุกปี จะถือปฏิบัติเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อเป็นการบูชาพระแม่คงคาที่ประทานน้ำมาให้เพื่อการเพาะปลูก และเป็นการบูชา รอยพระพุทธบาทในคติทางพระพุทธศาสนา สำหรับชาวบ้านเหมืองนาหมู่ที่แปดและทุกชุมชนในตำบลทุ่งเสลี่ยมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย จะได้จัดงานประเพณีลอยกระทงขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน อาจทุกปีและถือปฏิบัติ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเพื่อเป็นการสืบสาน และอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม กล่าวไว้ชาวบ้านเหมืองนาจึงได้ทำโครงการจัดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงบ้านเหมืองนาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่ออนุรักษ์สืบสานงานประเพณีดั้งเดิมของชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยมให้คงสืบต่อไป สอง เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคี ของชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยมและอำเภอใกล้เคียง สาม เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของอำเภอทุ่งเสลี่ยมให้เป็นที่รู้จักแก่บุคคลทั่วไป สำหรับการจัดงานในปีนี้ได้จัดขบวนแห่กระทงและวัฒนธรรมของดีประจำหมู่บ้านโดยการประกวดกระทงโดยผู้เข้าร่วม ร่วมงานลอยกระทงเพื่อประชาชนในชุมชนและในอำเภอทุ่งเสลี่ยมเข้าร่วมกิจกรรมซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง ได้รับสนับสนุนจากเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยมสนับสนุนงบประมาณจำนวน ห้าหมื่น บาท สอง องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเสลี่ยมสนับสนุนงบประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาท สาม ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลทุ่งเสลี่ยมสนับสนุนทีมการประกวดกระทง สี่ โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์สนับสนุนบุคลากรเป็นคณะกรรมการตัดสินในการประกวดกระทง ห้า วัดเหมืองนาอนุเคราะห์สถานที่ตั้งขบวน หก โรงเรียนอนุบาลทุ่งเสลี่ยมบ้านเหมืองนาอนุเคราะห์สถานที่จัดงานบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานให้ได้เกียรติเปิด กล่าวเปิดงานประเพณีลอยกระทงบ้านเหมืองนาหมู่ที่แปด และโรงเรียนอนุบาลทุ่งเสลี่ยม บ้านเหมืองนา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป
ครับเรียนท่านประธานคณะกรรมการจัดงานนะครับท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับท่านสมาชิกสภาท่านนายกสมบูรณ์ท่าน ท่านสวป นะครับแล้วก็ท่านรองนายกนะครับทั้ง ส่วนของอบต.ทุ่งเสลี่ยมแล้วก็ของเทศบาลทุ่งเสลี่ยมนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานเปิด ในงานพิธีเปิดประเพณีลอยกระทงบ้านเหมืองนาหมู่แปดนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้นะครับตามที่ท่านประธานได้จัดงานได้กล่าว ในงานให้ทราบถึงความเป็นไปและไปความเป็นมาแล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานประเพณี ลอยกระทงบ้านเหมืองนาหมู่แปดนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นนะครับกับผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่พี่น้องชาวทุ่งเสลี่ยมเรา
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีมีความสุขครับ
นะครับได้สืบทอด และสืบสานประเพณีอันดี